อ่ะ อีกสองคันครับ Raptor แปลงเป็น Ranger ส่วน Ranger แปลงเป็น Raptor ครับ อ่ะ Ranger T6 ครับคันนี้กับ Raptor สีน้ำเงิน อ่า สลับกันครับ อ่า Ranger อยากเป็น Raptor Raptor อยากเป็น Ranger ครับ นี่ฮะ เป็นงานแปลง Raptor ครับ อ่า จากรุ่น T6 แปลงเป็น Raptor อะไหล่แท้ครับ นานๆจะเข้ามาทีครับ ก็เป็นช่วงจังหวะ ถ้ามีคันไหนเข้ามาเสียบก็มาแปลงได้เลยครับ กับสำหรับ T6 ตัวเก่า รถสิบปีครับ แปลงมา Raptor ก็ขับต่อได้อีกนานเลยครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวลูกค้าไปทำสีเอาเอง ส่วนคันนี้ก็พูดเล่นครับ มันเป็น Raptor เนาะก็เดี๋ยวจะแปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ก็พูดเล่น อ่า